สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับBARBOSSAนะครับ เราจะมาแยกต้นลิ้นมังกรมูนไชน์กันนะครับ นี่นะครับต้นลิ้นมังกร วันนี้จะมีทั้งหมด2หน่อนะครับ ที่เราจะต้องแยก เราจะเลือกขนาดหน่อนะครับ ให้มีขนาดใหญ่หน่อยนะครับ นี่ ถ้าต้นหน่อเล็กขนาดนี้เราจะยังไม่แยกก่อนนะครับ เราจะให้ต้นแม่มันเลี้ยงไปก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ต้นขนาดเนี้ยกำลังพอดีเลยครับ ใช้มือแค่ใช้มือโยกก็ออกแล้วนะครับ แอบมีต้นบอนอยู่ด้วย <laughs> หลุดออกมาแล้ว ไม่ยากครับเพื่อนๆ ต้นนึงนะครับ ผมจะบอกเคล็ดลับให้นะครับ ในการแยกหน่อ ให้มันง่ายแบบนี้นะครับ เพื่อนๆแค่ใช้มือดึงก็ออกแล้วนะครับ เคล็ดลับก็คือว่าเพื่อนๆต้องรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ดินจะได้ไม่แข็ง เวลาเพื่อนๆดึงหน่อขึ้นมามันจะดึงง่าย มีเสียงไหมครับ หน่อออกแล้ว ติดรากหน่อยนะครับ วันนี้เราได้2หน่อนะครับ สวยงามเลยครับ สีสันก็สวยนะครับวันนี้ นี่ ที่เหลือก็จะเป็น หน่อเล็กๆนะครับ ยังไม่โตเลย เก็บไว้ก่อนนะครับ นี่ก็ต้นนึง ต้นนี้ก็เก็บไว้ก่อน ผมไม่อยากรีบ เดี๋ยวเอาออกมาแล้วเดี๋ยวมันตาย เราใจเย็นๆนะครับในการแยกหน่อ ส่วนอันนี้ก็คือบอน มันก็ติดมาด้วย เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนกระถางกันนะครับ นี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดนะครับ มีแกลบ มีดิน มีถ่านนะครับ ถ่านหุงต้มนะครับ ทั่วไป แล้วก็มีกากมะพร้าว แล้วก็นี่คือต้นพันธุ์นะครับ ลิ้นมังกรมูนไชน์ นี่ก็คือดินนะครับที่เราผสม ไว้ ข้างต้นนะครับ มี แกลบ กากมะพร้าว ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ดินถุง นี่คือเราจะผสมไว้แล้วนะครับ ใช้สำหรับนำมาปลูกต้นลิ้นมังกรนะครับ นี่ขั้นตอนแรกเราก็ลองกาบมะพร้าวนะครับ ลองก้นกระถางก่อน เมื่อรองกาบมะพร้าวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่ถ่านลงไป ไม่ต้องเยอะนะครับเพื่อนๆ รองไว้ก้นกระถาง เพื่อให้ดินมันโปร่งนะครับ รากจะได้ชอนไชสะดวกนะครับ ใส่ถ่านที่เป็นผงนะครับ เป็นก้อนเล็กๆอะครับ หลังจากนั้นเราก็จะตักดินนะครับ ใส่ กระถาง เราก็เจาะรูให้เขานิดนึง เราจะอัดดินให้แน่นเลยนะครับเพื่อนๆ กันไม่ให้รากมันจะขยับ กดให้แน่นๆนะครับเพื่อนๆ อีกต้นหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะครับ ใส่ดินลงไปก่อนเลย เราขุดหลุมรอไว้ เอาหลุมมังกรมา จะให้อยู่ตรงกลางนะครับเพื่อนๆ กดให้แน่นๆเลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ไงบ้างครับ ง่ายไหมครับ ขยายพันธุ์ต้นลิ้นมังกรมูนไช ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องBARBOSSAนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ